สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับพบกับแพ็คคงเกมเมอร์กันอีกแล้วนะครับ เราจะมา รีวิว จี้โทรโข่ง แห่งชัยชนะนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเค ครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะออกดีกว่าจินนี่ไหมนะ น่าจะเล่นสวนสนุกนะเนี่ย อยากได้โทริสอะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก่อนก็ได้
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double 10 9
โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว Double 4
ไม่เป็นไร
เลือกพื้นที่ที่จะสร้างฉันแล้ว
ลองแถบล่างก็ได้
5เสี่ยงดวง
อ้าวไม่ติดนะครับ
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
เสียงเกมดังไปก็ขออภัยนะครับ โอ้โหดาร์กอลิส
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ติดบ่อยจังเลย
9เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่ที่ต้องการ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เทพีมิวยังไม่มีรูเขียวเลยอะ
12
ดวงเขาดีมากเลยนะเนี่ย โอ้โห
Double 4
โห เอาใหญ่
พรจากพระเจ้า
ต้อง
Double 12
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
ต้องได้3นะเนี่ย โอเค
3
ยังรอดนะครับ รอดตาเดียวอ่ะเขาไม่ออก
6 ตาฉันแล้ว Double
โอ้โหหมวกออกดีเนี่ย
2 เสี่ยงดวง
เปลี่ยนเมือง ไม่
ตาฉันแล้ว Double 12
โอเคครับเสียตังค์
ใช้การป้องกันนะไม่ฉันแล้ว
เกินไหมเนี่ย
Double 4 9
โอเคครับไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
6เทิร์ด6ก็ได้
Double
สุดยอด เฮ้ยมือโดน
ตาฉันแล้ว
6แล้วก็9โอเค
9
ติดเถอะ โอเคครับ7นะ
7
โอเค ปิดเกมไปครับ นี่แค่ 41% นะเนี่ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเค เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่ง เห็นว่าจี้แสงสว่างผมหายไปแล้วนะ หัวร้อนนิดหน่อย โอเค ต่อไปเอา หาเทพดีไหม เอาเลยดี งั้นหาเทพอิสตานะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เกมมันน่าจะบัก อ่ะ ตาเดียวก็พอมั้ง โอเคครับ เดี๋ยวอัพให้มันเต็มก่อนนะ เดี๋ยวจะมารีวิวแบบ เทพพรีเมียมสกิลทีมด้วย คลิปหน้า ละกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบกด like นะครับ ใคร อยากติดตามก็กด Subscribe ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้แพ็คคงขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย